สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาเลาะชมผักบั่วเนาะจ้า หลังจากที่เราได้ลงคลิปไปเจ็ดมื้อที่แล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเราสิพาอัปเดตกันว่ามันสิใหญ่ขึ้นส่ำใดเนาะจ้า ขออนุญาตพาเดินชมเด้อจ้า นี่จ้า เราก็สิรกหญ้าแล้วแล้วม่วนนี้ ก็สิประมาณนี้จ้ะ นี่ก็สิเป็นกระเทียมเนาะจ้า หลังจากที่รกหญ้าออกแล้วก็สิประมาณนี้ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ